สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ย่าจ๋ามาแล้ว นี่คือที่ทำงานของย่าจ๋าค่ะพี่น้อง สงสัยคุณหมอเพิ่นจัดวันเกิด นี่ค่ะพี่น้อง มาเห็นสถานการณ์แบบนี้ค่ะ มาค่ะพี่น้องย่าจ๋าสิพาตามมาเบิ่งว่ามีอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันนี่ที่ทำงานของย่าจ๋าค่ะพี่น้อง มาตามกันมาค่ะ นี่งานที่สิต้องทำมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าของคุณหมอกองหลายค่ะ นี่เตารีดเสียบไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นได้ความร้อนซะก่อนเนาะ นี่เพราะว่าย่าจ๋าเฮ็ดงานอยู่ชั้น 4อยู่ชั้นสูงสุดค่ะพี่น้อง มารีดผ้าให้คุณหมอเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมื้ออื่นมาทำความสะอาดค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็สิได้มาซอยนำนี่ห้องของหมอ ห้องที่ทำงานของคุณหมอ แต่ละห้องค่ะพี่น้องจ้ะไปย่าจ๋าสิพาไปเบิ่งว่ามันมีจักห้อง นี่ค่ะ ห้องเก็บอุปกรณ์ห้องที่ทำงานของเขาเจ้าเนาะนี่ล่ะนี่ค่ะก็มาเห็นเตียงของคุณหมอแต่ละห้องแต่ละบ่อนหม้องนี้เป็นคลินิกเสริมคลินิกเฮ็ดความงามค่ะพี่น้องคลินิกพวกผิวหนังค่ะ ผิวหนังพวกสิวพวกกระพวกหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องพวกความงามค่ะ มาตามมาพาไปเบิ่งกัน นี่ก็ห้องเขาเจ้าตรวจบัตรตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจผลงานที่เขาเจ้าสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะกับคนป่วยกับคนไข้ค่ะนี่ค่ะพี่น้องย่าจ๋ามาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ก็เห็นมาเห็นแล้วก็อดคิดฮอดลูกบ่ได้ค่ะ อันนี้พวกเครื่องมือพวกยาพวกหลอดเลือดพวกหยังเพิ่นเอาเลือดเอาหยังออกไปตรวจเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ้ะนี่ก็อีกห้องหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ก็มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ห้องทำงานของคุณหมอค่ะพี่น้องก็ทำงานของยาจ๋าล่ะยาจ๋ามาทำความสะอาดนี่ค่ะ พี่น้อง นี่ห้องล้างเครื่องมือแพทย์ของเขาเจ้าค่ะพี่น้อง ตู้เครื่องมือของเขาเจ้า เครื่องล้างเครื่องมือเพิ่น นี่ก็ห้องเคาน์เตอร์รับลูกค้าค่ะ รับคนป่วย นี่ก็ห้องรับแขก นี่แอลกอฮอล์ ต้นดอกไม้ มีโต๊ะรับแขก รับคนป่วยค่ะพี่น้อง รับแขกที่มาตรวจ เขาเจ้ามีเครื่องเฮ็ดกาแฟก็ให้กดกาแฟกินค่ะพี่น้อง กาแฟสำเร็จ นี่ค่ะพี่น้อง เอา ย่าจ๋าพามาเบิ่งเนาะ หม่องที่ทำการทำงานค่ะ ตามมาค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นห้องครัวค่ะพี่น้อง ก็มีตู้เย็น มีอาหารของพวกคุณหมอเพิ่น พวกขนมตำปัง น้ำชา กาแฟ เครื่องต้มน้ำร้อน เครื่องทำกาแฟค่ะ คืออันดับแรกย่าจ๋ามาฮอด ย่าจ๋าก็สิมาปั่นผ้าก่อนค่ะพี่น้อง มาซักผ้าก่อน ปั่นผ้าก่อน ปั่นผ้าไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงย่าจ๋าก็สิรีดผ้าแล้วพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ย่าจ๋าก็สิพาไปเบิ่ง นี่ล่ะ ทำพิธีรีดผ้ามันพี่น้อง ลงมือทำงานก่อน นี่ล่ะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ รับชมการทำงานของย่าจ๋าก็ส่ำนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาเบิ่งมาชมนำคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังแรงใจ FC ทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ